ตอนนี้ เรามาถึงร้านกาแฟแล้ว
ครับ
ที่เราลงมาจากข้างบนเนี่ย
ครับเนี่ย Blue Harbour จริงๆเนี่ย Blue Harbour
ตรงนี้นะฮะ Blue Harbor Coffee นี่ คือเราดูออกได้ว่าผ่าน มายาวนานนะฮะอย่าไปจับเชียว <laughs> ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นะฮะ เพราะว่า เขาเป็นเหมือนท่าเรือ harbor นี่นะเปิดมาแล้วครับเชิญฮะนี่คือ ในนี้เป็นห้องแอร์นะคุณผู้ชม ในนี้เป็นโซนห้องแอร์
นี่ครับ
มันเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยอะแล้วที่สำคัญ <laughs> ผมว่าผมเปลี่ยนมุมมามุมนี้ดีกว่า มันสวยกว่าอีกอะคุณผู้ชมดูดิฮะดู นั่งแอร์อยู่ตรงนี้ มองตรงโน้นโอ้โห ผมว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาชอบข้างนอกนะเขาชอบร้อนๆ
ครับฝรั่งชอบข้างนอกคนไทยชอบข้างใน
แล้วก็ การออกแบบนี่คือกลมกลืนนะทำเป็นแบบเหมือนหน้าต่างแล้วก็ นั่งมอง โอ้โห อันนี้ ใครคิดให้หรือว่าคิดเอง
ผมมีคนช่วยดีไซน์
จริงนะ
ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความต้องการของเราด้วย แล้วก็มันก็ขึ้นกับของสะสมที่เรามี
พี่เกียงนี่ ผม วันก่อนผมเห็นพี่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วอยู่ๆพี่มาเปิดแบบนี้เนี่ยผมไม่คิดไม่ออกว่า เฮ้ยพี่ได้ไอเดียนี้มาได้ยังไงพี่เป็นคนผมว่าพี่ไม่น่าจะเป็นคนชอบดื่มกาแฟน่าจะเป็นดื่มอย่างอื่นไหม
กาแฟเช้า
กาแฟเช้า
บ่าย
ครับ
เบียร์
<laughs> กาแฟเช้าบ่ายเบียร์
ครับบ่ายเบียร์
แต่ทีนี้ตอนนี้มามีร้านกาแฟแบบนี้อ่ะเราพูดถึงเรื่องของร้านกาแฟเนี่ย ไอเดียที่มันออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่เกียรติ ตอนนั้นเนี่ย
ช่วงนั้นก็กระแสคาเฟ่มันแรง เราก็มีพื้นที่ข้างล่างเนี่ยจริงๆก็อยากจะทำเป็นบาร์ทั้งหมด
ครับ
แต่พอกระแสคาเฟ่มันแรงเราก็ ทำคาเฟ่หน่อยซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ติดทะเล
ครับ
ก็ ลองทำดูนิดหน่อยเพราะพื้นที่มันจำกัด
อ๋อคือตอนแรกพี่ทำตรงนี้ก่อน
ตอนแรกมัน มาบาร์ด้านนู้นก่อน
ทำด้านโน้นก่อน
ครับตอนนี้ก็เป็นอาคารเล็กๆนิดเดียว
ครับ
จริงๆตั้งใจไว้จะขาย souvenir
ครับ
แต่พอ คาเฟ่มันแรงก็ souvenir เบรกไว้ ทำคาเฟ่ก่อน
ครับ ก็ เริ่มมาตกแต่งการออกแบบนี่คือมัน สุดคลาสสิกจริงๆคือไอ้ harbor เนี่ยคือแถวนี้ก็คงเป็นท่าเรือ หรือว่าได้ไอเดียมาจากไหนฮะ
นึกลูกชายนึกชื่อ
อ๋อ คงประมาณว่าชื่อนี้เข้ากับบรรยากาศของเมือง
ครับ
ภูเก็ตป่าตองนะครับเนี่ย
ครับ
พี่เกียงนี่มีลูกแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับ
<laughs> คือเรื่องอย่างนี้พี่เกียงก็มีลูกโตไปแล้วเรียนจบไปเรียบร้อยตั้งนานแล้ว
เออ เออ ที่ ที่มันคำว่าต้องใช้เกี่ยวกับว่าเหมือนถ้าจอดเรือแล้วเนี่ยเราก็มีของสะสมที่เป็น
อ๋อ
พวกนี้เป็นของเรือจริงๆ
อันนี้เหรอ
ครับ แต่เป็นของสะสมผมจะติดไว้ที่บ้านก่อน มันก็
อ๋อนี่ปกติพี่เกียงก็สะสมเรื่องไอ้นี่ไว้เหรอ
พวกงานทองเหลืองอะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกนี้เป็นไอตัวนี้เป็นหน้าต่างเรือจริงๆ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นโคมไฟเรือจริงๆ ครับ
ของจริงเลย
ของจริง
นี่แล้วก็ได้โอกาสเลย
แล้วไอตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างเรือจริงๆ
เอาเหรอ
ครับ
เอาผมนึกว่าพี่ไปซื้อมาเนี่ย
ไม่ไปซื้อมาเราเจอแล้วก็
อืม
ซื้อสะสมมา
สะสมมาเรื่อยๆจนวันนี้พอเรามีร้านกาแฟเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็นำมาใช้ได้เลยอ่ะ
ครับ
เข้ากันหมดเลยนะ อุปกรณ์ต่าง
ครับ ครับไอตัวนี้เขาชื่อ ป้ายชื่อเรือจริงๆ
ๆเหรอฮะ
ครับ
โอ้ โอ้โห
ก็เลยเอา
ทุกอย่างจะเป็นอุปกรณ์ในเรือนะฮะมี
ครับ ตอนนี้มันก็ เอาให้ไปให้เป็นเรือ
อ่า
กับทะเล
ครับเข้ากัน โอ้โห แม่คือมุมนี้เป็นมุมที่ผมบอกว่าคลาสสิกน่ารักมากถ้าคุณมาเนี่ยครับ Blue Harbor เรามาหาดป่าตองแล้วเราขึ้นมาทางไตรตรังใช่ไหมครับขับมามันจะมีอยู่ทางเดียวใช่ไหม
ทางเดียวครับ
ไม่ไปไหนแน่นอน
ครับ
พอขึ้นมาเนินปุ๊บถึงเลย
ครับอยู่ขวามือ
ผมเหยียบเต็มที่กัน <laughs> ขึ้นไปอีก
อืม
ขึ้นมาปุ๊บเจอเลยครับอยู่ด้านขวามือแล้วก็มองไปทางโน้นก็จะเห็นป่าตองหาดไตรตรังนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะออกไปนั่งชิวๆอยู่ที่ชายหาดนะตามไปฮะ โอ้ มันช่างสุดยอดมาก คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ชายหาดไตรตรังไตรตรังโอ้โห แปลว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ <laughs> แต่พี่เกียงวันนี้นี่ผมมีน้ำมะพร้าวนี่ผมจะบอกเลยนะ มีภูเก็ตแน่นอนนะไม่ปลอมครับของจริง <laughs> หวานเจี๊ยบนะครับ พี่เกียงนี่เรียนแม่โจ้จบมา สาขา
ประมงครับ
ประมง
ใกล้น้ำ
อยู่ตรงนี้เลยนะ
ครับ
39 ปีประมงแม่โจ้ นี่เมื่อปีไหนครับเนี่ย ประมงนี้น่าจะเท่ากับภูมิทัศน์ไหม
ไม่ 39 ปีเนี่ยเป็นของรุ่น51
อ๋อ51อ๋อ พี่เกียงนี่รุ่น51ตอนพี่เกียงเรียนประมงนี่พี่เกียงจบอะไรไปครับตอนไปเรียนประมง
จบ
จบ อะไรปวสไหมตอนนั้น
จบปวส
ปวสนี่คือเรียนเกษตรไหม
ครับเกษตรวิทยาลัยเกษตรพังงา
อ๋อ จบจากพังงา
ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อที่แม่โจ้
ครับ
2 ปี
2 ปี
จบประมง2 ปี
ครับ
ตอนนั้น ไปเลี้ยงปลาไหมตอนที่เขาเรียนที่แม่โจ้
ก็เลี้ยง
เหมือนทั่วไป
ครับขโมยปลาเลี้ยงปลาเลย
<laughs> พี่เกียงเป็นคนภูเก็ตอ่ะจริงๆคนภูเก็ตเขา ไม่น่าจะเรียนเกษตรนะ
ชอบ
เอะ
ความชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
ครับ
ปกติแล้ว เรามองว่าคนภูเก็ตไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกษตรแต่
ครับ
พี่เกียงเลือกที่เรียนประมงตอนไปเรียนประมงในนั้นนะ คิดยังไงอยู่ว่าจบไปเราจะทำอะไร
ช่วงนั้นก็มันมีเลี้ยงปลาในกระชังอะไรพวกนี้เราก็คิดว่ามันสามารถ
อ๋อ
ทำได้แต่พอเราไปเรียนแล้ว กุ้งเริ่มมามีบทบาท
อ๋อ
แล้วก็ ไปโชคดีที่จบมาแล้วเราก็ ทำเกี่ยวกับอาชีพประมงมาตลอด
อืมก็ ตรงสายเลยตรงที่เราจบมาพอดีก็มาทำเรื่องประมงเรื่องเลี้ยงกุ้งอะไรนี่ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ช่วงนั้นมันกุ้งกุลา
ทำกุ้งกุลาก่อนเสร็จแล้วพอหมดยุคกุลาก็เป็นกุ้งขาวนะ แล้วก็ช่วงหลังมันก็เลี้ยงยากขึ้นแล้วก็เลยมองว่า อาชีพเกษตรมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ เป็นความเสี่ยง ก็เลยว่ามีพื้นที่
อืม
ก็อยากจะทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้าง
ครับก็ภูเก็ตนี่แหละเราเนี่ยอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วก็ต้องน่าจะมาเรื่องการท่องเที่ยวครับคุณผู้ชมและเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเดินลงมานี่ โอ้โห60 เมตรจากด้านบนลงมาด้านล่างมาถึงชายหาด ชื่อว่า Blue Harbor นะครับคุณผู้ชม เรานั่งอยู่ชายหาดเป็นไงครับบรรยากาศ ผมอยากให้ดูนี่หน่อย นี่ พี่เกียงมาทำที่ Blue Harbor นี่กี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่8แล้วครับ
ปีที่8ปีที่8 Blue Harbor นี่มีอะไรบ้าง ที่นี่คือร้านกาแฟ
โซนข้างล่างเป็นบาร์
ครับ
กับร้านกาแฟ
มีบาร์มีร้านกาแฟ
เสร็จแล้วเราก็มี contact กับช้าง
มีช้างด้วย
ครับ
เอาเมื่อกี้นะ
ครับเรามี contact กับช้าง นักท่องเที่ยวจะต้องลงมาที่นี่
ครับ
เล่นน้ำกับช้าง
ตรงนี้แหละ
ครับ แล้วก็ เราก็ ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกันแล้วก็ข้างบนก็เป็นร้านอาหาร ด้านบน
แล้วโซนถัดขึ้นไปก็คือจะเป็นห้องพัก
เอาเป็นห้องพักก่อนรังนก
ครับ รังนกครับ
รังนก
พอละถัดจากรังนกต่อไปก็จะเป็นห้องพักอีก
มีห้องพักอีก
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นโซนร้านอาหาร
โซนร้านอาหารคือครบวงจรเลย
ขาดอยู่นิดนึง
ครับ
ทุนทรัพย์
<laughs> ผมว่า อันนี้อย่ามาคุยกับผมเรื่องนี้ผมขอไปคุยนายทุนแล้วกันนะครับขาดอย่างเดียวคือขาดทุนนะครับอย่างอื่นมีครบแล้ว
ครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับนี่คือ มุมหนึ่งจากลูกแม่โจ้ที่เรียนจบประมงนะครับก็ทำธุรกิจด้านการประมงมาแหละนะครับเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรมาจนถึงวันนี้มาทำเรื่องการท่องเที่ยวเพราะภูเก็ตเนี่ยจริงๆโอกาสของการท่องเที่ยวมันค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
มาทำที่นี่เนี่ยพี่เกียงมาทำตอนนั้นเจอโควิดไหม
ก่อนโควิด
เอาทำก่อน
ครับมาเริ่มสร้างที่นี่ก่อนโควิด
ครับ
เสร็จแล้วทำก็เริ่มก่อสร้างก็เติบโตเปิดมาแล้วเปิดแล้วแต่ว่าความสมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็มาเจอโควิด
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ ต้องปิดไป2 ปี
ปิดเลย
ครับแต่ว่า ช่วงที่ปิดแล้วก็ renovate ตัวอื่นทำงานก่อสร้างปรับปรุงไปในสิ่งที่เรายังไม่เสร็จ
อ่า
แต่แล้วก็พอ ภาครัฐ เปิดให้มีการท่องเที่ยวได้ก็ เปิดเป็นร้านกาแฟ
อืม ครับ ก็ตรงนี้ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะเป็นฝรั่งนะต่างชาติ
ครับ80%เป็นต่างชาติ
แล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยเขาเริ่มรู้กันรู้อย่าง
ก็รู้นะส่วนหนึ่งก็ดูจากเพจของร้าน
อ๋อครับ
แล้วก็จากรีวิวที่ บอกต่อกัน
นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาเช็คอินมารีวิวต่างๆนะครับร้านอาหารนี้เปิดหรือยังครับเปิดให้บริการแล้ว
ครับ เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
ครับ
จะเป็นอาหารสำหรับยังไงฮะเป็น
ตอนนี้มี ไทยสไตล์ผสมกับ ยุโรปนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีตัวใหม่ที่เป็นอาหารกึ่งฟิวชั่น
ครับ
ครับก็กำลังพัฒนาอยู่
เห็นไหมครับพอมาเรื่องการท่องเที่ยวนี่คือผมลืมภาพของ ประมงที่เลี้ยงกุ้งที่ทำอะไรพวกโน้นไปเลยอ่ะคือพี่เกียงมาเออพี่เกียงไปมีความรู้เรื่องนี้มาได้ยังไงอ่ะ ผมรู้จักพี่เกียงมาผมเห็นก็เจอปุ๊บก็เลี้ยงกุ้งแล้ว
มันอยู่ในสายเลือดมั้ง
เออ
ของแม่โจ้อ่ะนะมันมีอยู่ในสายเลือดแม่โจ้ทำอะไรก็ได้ยกเว้นข้อสอบ
ผมว่าต้องไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งอะที่ชอบให้ติดเอฟ <laughs> ทำอะไรก็ได้ยกเว้นข้อสอบแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตรงนี้อ่ะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยได้รับการปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะ
ครับ
โดยนักภูมิทัศน์ชื่อดัง
ไม่มีฮะ <laughs> คือ
<laughs>
concept ที่นี่ ตั้ง concept ง่ายๆ
ครับ
ป่ากับทะเล
อ่า
เพราะว่าที่เส้นทางที่เราเดินลงมาก็ พยายาม ให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับ
ซึ่งให้เป็นพื้นป่าแล้วก็เราก็ปลูกเสริมเข้าไปนิดหน่อย
ครับ
ครับแล้วก็ลงมาก็ใช้ทะเล
อืม คือพอเราลงมานะเหมือนอีกโลกหนึ่งนะ
ใช่ครับ
จากข้างบนเนี่ยมาพอขับรถบนถนนธรรมดาปุ๊บพอจอดปุ๊บพอลงมาปุ๊บมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งเลยโลกที่มีรังนกเป็น มาเป็นร้านกาแฟมาเป็นบาร์แล้วข้างๆเรามีช้างอีกพอมาเจอน้ำทะเลนี่โอ้โหมันเป็นอีกโลกหนึ่งน้ำทะเลตรงนี้สวยและใสมากเลยนะครับ
ครับ
สีฟ้าสวยมากตอนน้ำลงตรงนี้เป็นหาด
ด้านหน้านี้เป็นหาดนิดนึงแต่ว่าเวลาถ้าน้ำลงเยอะๆเราก็จะเห็นพื้นทะเลที่เป็นปะการัง
อ๋อ
ครับตอนนี้ เป็นปะการังที่ เมื่อก่อนตายไปแล้วแต่ตอนปัจจุบันตอนนี้เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
อ๋อมันก็เริ่มพัฒนาของมันขึ้นมาแล้ว
ครับ
หลังจากช่วงเวลาผ่านไปไม่มีนักท่องเที่ยวมาที่ปกติตรงนี้เขาไม่ได้มีมาใครมาว่ายน้ำอะไรใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยมีจะมี โซนนู้นที่ดำน้ำ
ครับ
นิดหน่อย
ที่ชายหาดป่าตอง
ไม่
อ๋อ
ริมขอบเนี้ยตอนนี้มันจะเป็นพื้นที่ไปแล้วก็
อ๋อ ครับ
ตอก
มีช่วงที่ดำน้ำ
ใช่มีปะการังอ่อน
ครับ
ครับ แล้วโซนเนี้ยเป็นแหล่งอนุรักษ์หอยมือเสือด้วยนะ
ตรงนี้นะฮะ
ครับ
หอยที่ตัวใหญ่ๆนะฮะ
ใช่
นี่คือพี่เกรียง ที่เปลี่ยนจากการทำเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา จบประมงมาแล้วมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบมาถึงครบวงจรเลยนะครับผมมาเจอพี่เกรียงมาเป็น10 ปีแล้วมาเจอปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ทำธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า แม่โจ้90 ปีเนี่ยพี่เกรียงจะพูดถึงแม่โจ้อย่างไรอีกสักครู่เดียวครับ